สวัสดีครับมื้อนี้เป็นวัน เป็นวันทำบุญครับเนาะวันนี้คลิปเก่าผมนะครับเนาะ มื้อนี้คลิปเก่าๆนี่เป็นวัดโซ่แต่ผมถ่ายมากครับเนาะวันนี้เอาบุญน้ำกันครับเนาะบุญวัดโซ่ นี่เพิ่นนั่งบิณฑบาตเนาะ ย่างบิณฑบาต เนาะครับเนาะ วันนี้บิณฑบาตผมกะ ถ่ายคลิปมาแต่หลายปีแล้วเนาะ นะครับเนาะ วันนี้เนาะ บุญเพิ่นมาทำบุญคนหลายครับเนาะ หลายครับแน่ ทำบุญวัดโซ่นี่ดังที่สุดแล้วครับเนาะบ่เคยเห็น ดังปานนี้เนาะครับเนาะ <laughs> บุญวัดโซ่นี่ เพิ่นช่วยกันสามัคคีกันเห็นบ่ครับโอ้ นี่นะครับเนาะมี ผู้ถือ ยังว่าถือยังว่า ถือ บิณฑบาตแล้วก็เต็มแล้วก็ใส่ เขาก็หลายเนาะเนาะ เนาะบาทเนาะ ใส่บาตร เขาเต็ม โอ้สะอาดนะครับเนาะแล้วคนหลายเนาะ <laughs> วันนี้ครับ ผมก็ไม่รับรู้ซื้อแล้วเนาะ อ่ะเพิ่นย่างฟังมันนี้เพิ่นย่างเนาะมันนี้ครับให้เงียบๆซื้อเนาะคนมาให้เว้า เนาะครับเนาะ วัดโซ่นี่ ผมเอามาเว้าเอง <laughs> มาเว้าเองฟังเองครับเนาะ นี่แหละเขาว่าบุญวัดโซ่ ดัง นะครับเนาะวัดโซ่นี่ดังที่สุดเลยไม่เคยเห็น นะครับเนาะ อันนี้กับการมาเว้าเองพูดเอง นะครับเนาะ วันนี้มาเว้าเองกับของ ยุกไก่ยุกไก่เนาะ อ่าเพิ่นกลับมานำมาสาสู้น้ำกันเด้อ ไป ฟังคลิปนี้กะ กน่าสาสู้น้ำกันครับเนาะ นี่ล่ะบุญเพิ่น ใส่ไปใส่ไป บุญเนาะครับเนาะ บุญวัดโซ่ บุญวัดโซ่นะครับเนาะ บุญวัดโซ่ครับเนาะ นะครับเนาะ นี่ล่ะบุญวัดโซ่เพิ่น บุญวัดโซ่นะครับเนาะฝากเร่งให้ผมด้วยเนาะ นี่ กำลัง ไก่ใส่บาตรไปเรื่อยๆครับเนาะเพิ่น ครับเนาะ ใส่บาตรเรื่อยๆนี่มันกระเทใส่ นะครับเนาะ นี่ มีครูบาอาจารย์เพิ่นโอ้หลายองค์เนาะนะ ธรรมดาเนาะ เพิ่นเขาเขาใส่มันใส่รถล้อรถเนาะ นี่พยาบาลเนาะพยาบาลที่ได้ไล่ มันนี่เพิ่นคลิปตะเกาแล้วเพิ่นตะกี้โควิดเนาะแต่ก่อนนี่โควิดแถวนี่นะ แต่โดนแล้ว โควิด หลายปีแล้วนะครับเนาะมันนี่ก็ตัดตอนมาอีก ว่านะคน บ่แม่นน้อยครับเนาะใส่บาตรเนาะ นี่นะครับเนาะ ใส่บาตร นี่เพิ่นก็ถ่ายคลิปคือกันนะเนาะผมนี่ละ พอนะเพิ่นถ่ายคลิปมันก็ลง เสือเสียวหลาย พอนะแถวยาวยาว เบิ่งบ่ทันครับเนาะ พอนะเบิ่งบ่ทันอีหลีครับเนาะ นั่งใส่บาตรทอคิวนะโอ้ย นี่นะเพิ่นเป็นผู้ใหญ่นี่ผู้แรกเพิ่นถือบาตรเนาะนี่พอผู้สองนี่เพิ่นเป็นวัดถ้ำกวางรวมรวมวัดถ้ำกวางแน่ครับเนาะ รวมวัดถ้ำกวางแน่วัดดอยแน่เนาะมันก็หลายวัดเนาะวัดป่าบัวก็มีเนาะมีวัดทุกวัดเนาะอยู่นี่ถ้ำเป็ดก็มี ครับเนาะ นี่แหละครับว่าบุญวัดโซ่นี่ดังยิ่งใหญ่ ตอนผมมาถ่ายคลิปแต่ ตอนโควิดนั่นนี่ถ่ายคลิปนี่ครับเนาะ คนพยาบาลเนาะถือ <laughs> ล้อรถ อ่ะมามาครับเนาะ ขอบคุณน้ำกันครับเนาะเด็กน้อยก็ช่วยกันได้ นะครับเนาะ นี่ ผมก็ถ่ายหน้าแค่หลัง <laughs> นี่ครับเนาะบนบนมันมันถ่ายคลิปเงาเงาวันนี้ คนก็ที่พยี่สิบสมัย รู้จักกันอยู่ คนมาวนเยอะแยะพอนะเสร็จเงาเงา ท่อคิ้วไป มันนะเนาะ พอนะมันได้องค์เนาะ โอ้หลายองค์เนื้อหาสิบกว่าองค์ครับเนาะ ก็ว่าหลายเติบแล้ว นะครับเนาะ นี่ นี่ครับโอ้ใส่ไปใส่ไปเนาะ หลายหลายคน บุญยิ่งไงเพิ่น พอนะเพิ่นกัง มีเต็นมีหยังเนาะวัดโซ่เฮานะพอนะ พอนะ ถือไปแล้วเนาะเนาะ เคยถือวัด เอาอัน คนที่เลี้ยงจัดไม่ใส่ไม่ นะครับเนาะ มันหลายเกินมันพูด อันนี้เพิ่นกะโลเซียวเพิ่นกะหลาย ส้มยมเพิ่นกะมีหลาย คิดว่าจะคนเอาสองร้อยกว่าคนนี่กว่าๆนี่ก็โอ้ ก็ได้สาธุน้ำนั่นนะเฮาเนาะ <laughs> สาธุน้ำ หมุนหลาย หมุนหลายเพิ่นหลายหลาย เมื่อนี้ก็ผมอัดคลิปเป่าไว้น้ำเนาะ มันก็มีสิ่งกับแก่ที่ขอโทษขออภัยนะเนาะ <laughs> เนาะวันนี้โอ้เต็มแล้วเนาะวันนี้ อืมเห็นว่าครับเต็มแล้วพุ่นนะเต็มทุกคนเลย เพิ่นก็ใส่ล้อรถ นั่นนะ นี่นะคนมาช่วยบุญดี อืมใส่ใส่ไป นี่นะตอนโควิดนั่นนะครับเนาะนี่ หลายปีแล้วสี่ปีแล้วคลิปนี้ครับเนาะ วันนี้ผมก็มาคุยกันให้เอาให้ฟัง ให้ฟังเด้อวันนี้ครับนี่ครับเนาะ รับส้มกันไป นี่นะถ่ายคลิปผมก็ถ่ายมักถ่ายคลิป เอาได้รถต้นเงี้ยก็ใส่กับเขาใส่ถุง นะครับเนาะนี่เทใส่ทั้งหลัง ใส่ล้อไปเรื่อยๆนั่นนะ ถ่ายคลิปไปเลยเนาะ มื้อนี้ผมกะ ผมก็ต้อง ฟัง บ่ได้ต้องฟังเสียงครับเนาะเพิ่นเพิ่นเงียบไปใส่บาตรไปนำ นี่ครับเนาะ <laughs> นี่ใส่เทไปเทไป พุ่นน่ะเด็กน้อยก็ช่วยบุญใส่ว่า นี่ครับเนาะใครอยากมาบวชวัดโซ่นี่ยินดีด้วยครับเนาะทำบุญก็ได้แต่ถ้าเสร็จสถาเนาะ ทำบุญเนาะ นี่ ผมก็ย่างไปย่างมานี่แหละผมก็โอ้คนมันหลายพุ่นเนาะพุ่นน่ะบ่แม่นน้อยๆถ่ายคลิปบ่แม่นน้อยๆเนาะวัดนี่ นะครับเนาะ วัดหลายคนหลาย
ยัง
นะครับเนาะเสียงไปบ่ไป นะครับเนาะคนหลายครับเนาะวันนี้ก็เสียงวัดเสียงหลานโอ้ นี่ละ นะครับนี่ครับโอ้ย คนหลายใส่บ่มันน่ะ อ่ะ มันน่ะ มันน่ะเป็นแถวมันนี้มันธรรมดาเนาะ นี่ละ คนเฮาเสียงหลานก็เข้าทั่วไปเนาะ วันนี้ครับ เพิ่นมาใส่บาตรได้ว่า บ่ได้ใส่ บ่ได้อัดเสียงไว้เจ้าของไว้ดอกนะ <laughs> นี่ละวัดโซ่เนาะเนาะบุญ นะครับเนาะ นี่นะ พอนะ เห็นบ่ มีคนถือ หม้อมาไว้ใส่ข้าวกับ หลวงปู่ ครูบาอาจารย์เพิ่น มันเต็มแล้วก็ใส่ เพิ่นช่วยกันดี นี่แหละคือว่า ช่วยกันไปช่วยมามันก็เต็มแล้วใส่รถรอรถ <laughs> นี่ครับเนาะ อ่ะใครติดตามเป็นหลายคลิปนี้ก็ให้หลายๆแน่เนาะผมก็บ่ได้ เสียมากมายก็ได้ทำบุญให้แน่ทุกคนฟังเนาะ ผมบ่ได้คิดว่าคิดตังค์เงินคน เอาที่ช่วยกันบุญได้อยู่ที่คลิปนี้ครับเนาะ คลิปผมสร้างมาได้ เอาที่ได้มาได้ครับ ผมบ่ได้ นะครับเนาะ อ่านี่ครับพระลายพุ่น เพิ่นใส่บาตรนี่บ่ครับเนาะ หลายองค์อยู่ พุ่นน่ะแถวยาวๆครับเนาะ บ่แม่นน้อยๆครับเนาะ โอ้ยครับเนาะ <laughs> แถวยาวหลาย เพิ่น มันก็สิเบิดง่ายบ่ครับเนาะ เพิ่นน่ะเพิ่นก็ ไปเข้าศาลาแล้วเพิ่นเตรียมรับพร รับพรเนาะครับเนาะ ถ้ารับพรก็เสร็จแล้วก็โอ้ย เพิ่นสิสวด คาถา สวดส่วนบุญเนาะ อ่าเนาะ ไปเรื่อยๆแล้ว คนเฮา เออถึงปีนี้ก็ ก็คือเก่าแหล้วเนาะปีเก่าก็ปีไปปีสมัยใหม่นี่ก็ในอดีตมานี่ก็ ก็เอ้ย ก็หลายคือเก่าเนาะหลายส่ำเก่าล่ะแต่ว่ามันก็แล้วแต่มันซุมื้อนี้ก็มีบุญมีงานคือกันทุกคนเนาะอยู่ทางไกลอยู่ไกลก็มี เนาะครับเนาะ บุญ บุญมีทั้งมีเบิดทุกหม้องทุกเว้น พุ่นครับเนาะผมก็ บุญมีแต่แถวยาวๆเบิดครับพุ่น บ่แม่นน้อยๆครับเนาะโอ้ยใช่ครับเนาะเบิ่งครับเนาะ มาเบิ่งดูกันเนาะ พุ่นน่ะ คลิปเพิ่นผมถ่ายให้ยาวๆเลยพุ่นน่ะ บ่แม่นน้อยๆเด้อคลิปน่ะ พุ่นน่ะบุญก็อีหลีครับเนาะบ่แม่นน้อยๆพุ่นน่ะ มื้อนี้ พุ่นน่ะเพิ่นก็ถ่ายกล้องโทรศัพท์ถ่ายคลิปถ่ายรูป เนาะครับเนาะ เพิ่นถ่าย นี่เพิ่นช่วยเหลือเพิ่นปิใส่หน้ากากเพิ่น ซุมื้อมันโควิด หลายปีแล้ว เนาะ นี่ล่ะ พุ่นน่ะใส่ใส่ใส่ไปเรื่อยๆพุ่นน่ะพุ่นน่ะ เนาะครับเนาะ นี่ล่ะ ใส่ไปใส่ไปใส่ไปเนาะ นี่พยาบาลก็ใกล้ได้เต็มแล้วเนาะ พุ่นน่ะ ยังบ่สุดเด้อพุ่นน่ะยาวบ่ครับพุ่นน่ะ บ่ได้เบิ่งชัดปานนี้ พุ่นน่ะ หลายหลายหลายครับเนาะ พุ่นน่ะแถวยาวๆนี่ครับเนาะพุ่นน่ะผมถ่ายกว้างๆให้เบิ่ง พุ่นน่ะ โอ้ยบ่แม่นน้อยๆครับเนาะ มาทั้งไกลทั้งไกลทั้งมานี่แหละเขาว่าทั้ง วัดโซ่นี่ตำอันตำบลตำบลปทุมมาปีอำเภอส่องดาวจังหวัดสกลนครเนาะ ใครอยู่ใกล้ๆก็ คอมเมนต์มาได้ครับเนาะรับชมได้ก็เวท จังหวัดใดก็ หน้าสาธุนำกันเด้อเนาะคลิปนี้ครับเนาะ ครับครับเนาะ ช่วยกัน สาธุสาธุนำกันพุ่นน่ะ พุ่นน่ะแถวยาวๆพุ่นน่ะพุ่นน่ะโอ้ยบ่แม่นน้อยๆครับเนาะพุ่นน่ะ พุ่นหลายพุ่นนะครับอ้าสาธุ หลายปานนี้เนาะครับเนาะ ถ่ายคลิป พุ่นน่ะเทใส่รถก็เต็มแล้วครับเนาะพุ่นน่ะพุ่นน่ะ โอ้ยบ่แม่นน้อยๆครับเนาะ ใส่ล้อ โอ้ย เต็มแล้วครับรถคันหนึ่ง เต็มแล้วคันแล้วคันหนึ่งครับวันนี้ก็มาตัดตอนนี้ครับโอ้ย มาอีกครับเนาะ บุญมันหลายเนาะวันนี้ก็ ถ่ายบุญจะให้คนคนเบิ่ง ดังนะครับเนาะ อย่างวัดนี้ทั้งวัดเดียวเนาะ เพิ่น ทาง เฮามีหมู่บ้านหลายคนเนาะ หมู่บ้านไชทองบ้านม่วงบ้านโสแวง ครับเนาะบ้านบ่แก่น้อยบ่แก่ใหญ่ มาเบิดครับเนาะ ทางช่องดาวก็มาเบิด ครับเนาะ มีทุกบ้านก็มาทางนี้ วัดคาศิลาก็มา ทางไสก็มีครับบุญเพิ่นเป็นตาม ที่ติดตามเพิ่นเฟซบุญเพิ่นบ่เนาะ เพิ่นมานี่นะ ให้มาบุญกับเพิ่นก็มาได้ ตอนดังมันก็ดังเนาะ ตะกี้โควิดมันก็ มันก็ค่อยเบาลงอยู่ตอนนี้ครับนี่เนาะ เบาลงอยู่ ตอนเบานี่ ตอนย่างไปก็เสร็จแล้วกันมา เพิ่นมือกล้องเพิ่นก็ถ่ายไอ้นำ มือรูปถ่ายเพิ่นก็ถ่ายไปแล้วครับเนาะ อันนี้บ่มีเสียงปานใดก็ว่าขอโทษขออภัยเนาะ อันนี้ก็ ผมก็ เพิ่น เว้าผู้ไทยเนาะเฮาก็เว้าให้ฟังให้คนฟังนี่แหละครับเนาะ แต่สิบ่รู้เรื่องกันครับเนาะ มื้อหน้าผมสิถ่ายผมสิถ่ายใหม่ให้ใหม่ครับเนาะเป็นบุญงานขอฝากกดติดตามผมน้ำใจเนาะ นะครับเนาะ บุญผมนี่เนาะ ฝากไว้เนาะ ฝากผมไว้ไว้ๆดีๆนะครับเนาะ ฝากไว้ดีๆ ครับเนาะ อ่ะ มันนะมันหน่วยครับเนาะ เพิ่นรอไปเทใส่แล้วก็ ซุ่มศาลาก็เลี้ยงแล้ว มันนะ เลี้ยงกลับขึ้นมาเลย <laughs> หลายคักนะโหสุดว่าโอ้หลายแท้วันนี้ บุญหลายเนาะ เพิ่นน่ะแถวยาวๆครับเนาะ เพิ่นใส่แล้วก็นั่งถ่าศาลา ศาลาก่อนไปก่อน เนาะ ทางวัดอุดรก็มา ครับเนาะ มันก็มาเองก็มันก็มาเองได้ นี่แหละเนาะมันน่ะ เทใส่ เทเทเทใส่นี่ครับเนาะมันน่ะ ดูบทง่ายยาวครับ <laughs> โอ้ยยาวคักเนาะบุญ มันครับเนาะหลายบ่ครับ <laughs> มันจะปานใดจะปานใดเนาะ นะครับเนาะ <laughs> คนน่ะ คนใส่บุญ <laughs> ใส่บุญหลายหลายอ๋อสาธุสาธุ นี่บุญหลาย นี่ขอโทรศัพท์หลานโทรถ่ายคลิปให้ หลานพลอยเนาะครับเนาะ ให้มือโทรศัพท์ถือถือโทรศัพท์ให้ถ่าย เนาะ ครับเนาะ ครับเนาะถือให้ถือ ถือให้ถือดีๆเนาะ นี่นี่แหละครับหลานหลานพ่อยอายุมันตะกี้มันอายุสิบเก้าเออสิบแปดวะสิบ สิบแปดสิบเก้าแล้วเนาะนี่ก็ หลานให้ถ่ายโทรศัพท์ให้ นี่ครับเนาะถ่ายครูบาอาจารย์บนบนน้ำ ผลถ่ายกึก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 ละถ่ายอยู่ มือซ้ายมือขวา ถ่ายถ่ายถ่าย ใส่ไปน้ำซะเออดีแล้วหลาก ถ่ายไปได้ไหม อ่า ใกล้สิเบิดแล้วเนาะ พอนะแถวโอ้ยังต่อขึ้นอีกเอานี่นี่เสร็จแล้วครับเนาะนี่ นี่เคยเข้าศาลาแล้วนี่เสร็จแล้วเบิดแล้ว เบิดคลิปแล้ว นี่เบิดแล้วพระวันนี้ อ่าทำโทรศัพท์ให้ร้านมันนี่ก็จะเสร็จพอดีแล้วก็เอา เอายังบ่เบิดเนาะ <laughs> ว่าได้เบิดแล้ว ใกล้สิเบิดแล้วถ่ายก่อนถ่ายให้ถ่ายให้ อ๋อให้ร้านโทรศัพท์อ๋อยังบ่เบิดเนาะโอ้ยังมาอีกแล้ว ครับเนาะ <laughs> นี่กำลังเข้าไปศาลาแล้ว เพิ่น เบิดแล้ว เบิดยามถ่าย ถ่ายไปเรื่อยๆแล้ว กลับเนาะนี่ถ่ายถ่ายถ่าย นี่เพิ่นเข้าศาลาแล้ว พยาบาลนี่ นะครับเนาะนี่พยาบาลที่กัน นะครับเนาะ นี่หมดแล้วเนาะเอานี่ มาจบสิ้นแล้วพยาบาลนั่งนาครับ ทนมีแต่ทางบ้านปทุมมาปีเบิดนั่นครับเนาะ บ้านหนองบัวก็ว่าไปเนาะนี่ พยาบาลล่า นี่พยาบาลล่าอยู่ๆตะกี้ <laughs> นี่พลังตีนโอ้สาธุนะพญาดาเด้อนี่บุญหลายเจ้า เนาะ นี่ พลังตีนไหน ว่าอาจารย์เพิ่น อะไรคิดเบิ่มมันมัน <laughs> เอาเกิบ นะครับเนาะนี่พยาบาลกับ ยังคุยกันเพิ่นก็เนาะ อ่ะ คุยกันไปก่อนเนาะ ครับเนาะ อ่านี่เขาศาลานี่ครับศาลานี่ประตูเสร็จสีน้ำเงินครับเนาะ นี่คนล่างตีนเนาะ นะครับเนาะ นี่ล่างตีนไปเลยเนาะพยาลา ครับซ้ำอีกแล้วเนาะฝากกดติดตามกำลังใจเนาะคลิปนี้ก็เนาะบ๊ายบายเจอกันใหม่ครับเนาะ บ๊ายบายเนาะ